สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC นะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว เสียงก่อนครับ เสียงก่อน เสียงก่อนครับ โอเค โอเค เสียงก่อนครับ ดังๆ หน่อย จอยบุญ จี้วะ ตั้งที่ ตะกี้ ค่อยช่วยตั้งตัวข่าวตัว ของจริงนะนอนนะ เออ จี้วะ เออ ขอบคุณค่าก่อน เสียงก่อน ทำยังไงครับ เสียงก่อนครับ เสียงก่อนครับ เสียงก่อน อ่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนครับ ถอยก่อน อ่ะ ถอยก่อน ยกก่อน ยกก่อน ยกหัวก่อนลูก ทำยังไง ไหน เร็วๆ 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 อะ อะไรเยอะไป ทำอะไรเยอะ มา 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 เอา เอา เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้วนะครับ อิ่มแล้วไม่เอา อ่ะ ยกหัวก่อน เอา ส่ายหัว ส่ายหัวก่อน เอา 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 ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ ขอบคุณค่าก่อน เสียง โอเค เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ โอ้ย ใครสอนเนาะ เก่งจังเลยเนี่ย ฮะ ใครสอน ใครสอนลูกอ่ะ ใครสอนครับ ใครสอนครับ เอ๊ะ ใครสอนครับคุณหนู อ่ะนะ ขาไก่ให้พ่อดูก่อนดิ ขาไก่ให้เราดูหน่อยครับลูก ขาไก่หน่อยครับ เคาะก่อนเร็ว เคาะ เคาะก่อน เคาะไป เคาะ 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 เคาะเร็วๆ เคาะเร็วๆ เอา เอา อีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่ง เคาะไป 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 เออ ขอบคุณค่ะ สวยๆ ก่อน สวยๆ สวยๆ ก่อน อ้าปากก่อน สวยๆ โอ้ย เก่งจังเลย ลูกสาวใครเนาะนี่ นะ อ้าปากสวยๆ ลูก ดังๆ หน่อย โอ้ เอา ให้รางวัลในปากเลย โอ้ ทำไมเก่งแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมเก่งแบบนี้ครับ โอ้ย เก่ง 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 ลูกสาวใครเนาะนี่ เก่งจังเลย โอ้ <coughs> ฮะ เอามา ลูกสาวใครเก่งจังเลยครับ อ่ะยกหัวให้พ่อดูก่อน ยกไป ส่ายหัว ส่ายหัว ส่ายหัวไป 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 ส่ายหัวอีก เอ้า เอ้า เอากวักมือก่อน กวักมือ กวักมือ กวัก กวักก่อน กวัก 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 โอเค ขอบคุณค่ะก่อน ดังๆ <coughs> เก่งจังเลย อ่ะถอยไปก่อนลูก ถอยก่อน ถอยก่อนครับ หมุน หมุนมือหน่อย หมุนมือหน่อยครับ เออ หมุนไป หมุนไป หมุน หมุนก่อน หมุนเร็ว หมุนไป หมุนไป หมุน หมุน หมุนก่อน หมุน หมุน หมุนไป หมุนไป หมุนก่อน หมุนเร็ว หมุน หมุนไป หมุน หมุนเร็ว หมุน หมุนไป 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 <laughs> หมุนก่อน หมุนก่อน แน่ หมุนไป ส่ายหัวด้วย หมุนไป หมุน หมุนไป หมุนไป โอเค ขาไก่หน่อย เคาะขา เคาะขา เคาะไป ยกไป เออ เออ อีกขาหนึ่งนู่น เร็ว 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 นู่น เร็ว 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 เออ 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 ขอบคุณค่ะก่อน <coughs> ขอบคุณค่ะก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน อ่ะ กวักมือ กวักมือ กวักมา กวัก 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 โอเค อ้าปาก สวยๆ <coughs> เก่งจังเลยครับ หนูเก่งไหมเนี่ย เก่งไหมครับ เก่งไหมครับ เก่งไหม เก่ง โอ้ ทำไมถึงเก่งจังเนี่ย ใครสอนเนี่ย ทำไมเก่งจังเนาะ ลูกสาวใครนี่ อ่ะ ยกหัวก่อน ยกหัว ส่ายหัวก่อน ส่ายหัวไป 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 ส่ายไป ส่ายไป ส่ายหัวก่อน ส่ายหัวไป มือด้วย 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 <laughs> เอ้า เอ้า ส่ายหัวไป ส่ายหัว หมุนไป เอ้า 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 ท่าอะไรนี่ พ่อไม่ได้สอนนะท่าเนี่ย ท่านี้ได้มาแต่อย่างไรนี่ ฮะ ทำเอง โอ้ทำไมถึงเก่งจังทำเอง ฮะ พ่อไม่ได้สอนนะท่ามัน พ่อไม่ได้สอนนะท่าเมื่อกี้อ่ะ หนูทำเอง โอ้ ทำไมเก่งจังเนาะทำเองนี่ ต่อไปก็จะอาบน้ำเองเนาะ อาบน้ำเองได้ไหมคนเดียวนี่ อาบได้ โอเค อาบได้ เดี๋ยวพ่อไม่ต้องอาบแล้ว พ่อไม่ต้องอาบให้เนาะ นี่เขาบอกว่าอาบเองได้นะครับผมแม่ FC อาบเองไม่ได้ยังไง เพราะว่าพ่อควานเปิดน้ำไว้ใส่ <laughs> เต็ม <laughs> ใส่เต็มถังแล้ว <laughs> ต้องอาบเอง พ่อไม่อาบให้ต้องอาบเองนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดาเว้ย โอ้โห โอ้ถ้าอาบเอง พูดอยู่ได้เนาะ อาบเองได้ โอ้ไม่ธรรมดา โอ้อาบเองได้ โอเคโอเคอาบเองได้ก็อาบเองได้พ่อไม่ได้ว่าอะไร พ่อคิดเพียงแค่ว่าจะเปิดน้ำไว้ให้เนาะ นี่ เก่งเก่งเก่ง <laughs> โอ้ยอาบเองได้นะครับผม MFC ดูเด็กอ้วนทำ <laughs> อาบเองได้ อ่ะถอยก่อนลูกถอยก่อน ถอย ยกหัวก่อน ยกก่อนเอาขาไก่ เอามือด้วยมือมือ มือ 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 เอามือวักเลย วัก วักหมุนไปมือหมุนด้วยหมุนด้วย ถ้าทำเองนะ โว้ถ้าทำเองเอาไหมดิไหนถ้าหนูทำเองนะทำยังไง เอาทำดิเอาหมุนไปหมุนมือหมุนมือหมุนไปโอ้นี่มายกหัวแล้วลูกยกหัวแล้วเอามือฝากมือเอ้า เอ้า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 โอ้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่าก่อนดิ เสียงมีไหม เสียงไม่มีแล้ว โอ้นึกว่าไม่มีโอ้ โอเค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 รู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป ของเด็กอ้วนนะครับผม อ้วน สวัสดีครับก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค เสียงหน่อยครับเสียงก่อน ดังๆ อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ